คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามหนุ่ม เม่นเร่งถ่ายทำเพราะมีคิวจะออกอากาศให้ได้ชมกันอีกในไม่ช้าเมื่อมาถึงกองถ่ายทุกคนจึงต้องวุ่นวายพูดคุยในเรื่องของการทำงาน
ก็ทั้งสายตรงนี้ เท้าไม่ใช่อะไร
ท่วมแล้วครับพี่ กลัวเมื่อกี้ผมโทรให้พี่บอกว่าเฮ้ยตื่นยังลงไปดูนี่น้ำท่วมยัง โทรสั่งกระสอบทรายด่วน ไปกันหน้าบ้าน
ก็บอกให้วิ่งมาจอดตอนเมืองดิ
ก็ท่วมเหมือน <laughs> ท่วมเหมือนเดิม
ไม่ไประบายข้างไม่ได้ก็ขึ้นมา
เออ ซ่วมกดซ่วมไม่ลงอีกอ่ะ
ไม่ได้มีการคุยเรื่องงานเลยไม่แต่คุยเรื่องน้ำท่วมบ้าน เจ๊เชื่อแล้วค่ะว่านาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องน้ำท่วม คุณผู้ชมคะ แต่เมื่อถึงยามที่ต้องทำงานทุกคนนั้นก็พยายามใจจดใจจ่อกับงานโดยทิ้งเรื่องน้ำท่วมเอาไว้ข้างหลัง
ยืนยันได้นะ
ใช่
มันเป็นความเข้าใจผิด
นี่อย่าบอกนะคะว่าที่คุณ
เปิดเอง อะไรเนี่ย
ใจเย็นครับท่านใจเย็นๆครับท่านประธาน เล็กอย่างหนึ่งอะนะนานๆทีอะไอ้กริดมันจะกัด
อ๋อ
คุณฝ้ายเขาเป็นเพื่อนของพี่ แล้วก็เอ้ยเป็นเพื่อนบ้าน
โอ้ยตายตาย แต่ละคนสมาธิแตกซ่านพูดผิดพูดแทกเอ้ย พูดผิดพูดถูก ลักษณะนี้เจว่าพักกองแล้วไปขนกระสอบทรายกันน้ำท่วมบ้านกันก่อนดีกว่าไหมคะเนี่ย